นี่ครับหลังจากเราเลือก กุ้ง เลือกปลาแล้วมื้อนี้เราสิขั่วกุ้งครับขั่วกุ้งมื้อนี้สิขั่วกุ้งแล้วก็สิ อ่อมปลาน้อยครับอ่อมปลาน้อยคืออูปลานั่นน่ะ แล้วก็สิกินกับตำแตงครับกินกับตำแตงมื้อนี้สิตำแตง ครับผม ตำแตง อันกุ้งที่ขั่วเอาว่าสิ เฮ็ดกุ้งเต้นมันก็ เขาเจ้าว่าบ่อยากให้กินดิบครับก็เลยสิเป็นขั่วสุก แล้วก็สิ อ่อมปลาอ่อมปลาน้อย ครับพวกปลานิลน้อย ปลาค่อน้อย ปลาเข็งน้อยครับ เดี๋ยวอ่อม ปลาจิเดดก็มีครับปลาจิเดดหรือปลากระดี ครับผมแล้วก็สิตำแตง กินกับข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวกระติบใหญ่ๆครับผมเปิดมั้ง นึ่งสุกลงมา โอ้ข้าวเหนียวนึ่งสุกเรียบร้อยครับผมสุกเรียบร้อย ยายเพิ่นนึ่งข้าวเหนียวไว้ เรียบร้อย นี่แหละครับเดี๋ยวเขาก็สิขั่วกุ้งเลยครับขั่วกุ้งเลย
เอ้ยตลก เจ๊แม่งดันเข้ามาเลย
ครับขั่วกุ้งก่อนครับ ขั่วกุ้งแล้วก็จิต อ่อมปลา อ่อมปลาตำแตงครับผม ครับหลังจากเราขั่วกุ้งแล้วครับขั่วกุ้งสุกแล้ว บัดนั้นก็สิอ่อมปลา หื้ออูปลาแล้วครับ อ่อมปลาหื้ออูปลาครับผม น้ำใส่น้อยๆครับ อูปลาต่อเลยครับผมใส่น้ำน้อยๆ กุ้งเขาก็ขั่วสุกแล้วครับครับผมกุ้งขั่วสุกแล้ว มันนั้นก็จิต เดี๋ยวตำแตง ซ้ำ อูปลาสุกครับเขาจะตำแตง ใส่กี่มี ปูปลาใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมครับหอมแดงเขาก็ตำใส่กับพริกกับตะไคร้ครับ แล้วก็ใส่ ครับใบมะลักผักอีตูครับผม ใบมะลักผักอีตูครับผม ครกเนี่ยเดี๋ยว ก็จะตำแตงครับผม เดี๋ยวล้าง นะครับ หม้อ กดแล้วครับหม้อสุกแล้วเดี๋ยวเราเอาผักใส่เลยครับบัดนี้ ผักใส่เลย ครับ หมูปลาครับออมปลา ครับออมปลาน้อยที่เขาสอนมานะครับ กุ้งเขาก็ขั่วสุกแล้ว อันนี้ออมปลาน้อยครับ เดี๋ยวซิมมาก่อนครับบัดนี้ เครื่องกระปรุงเรียบร้อยแล้ว ซิมมาก่อนใส่น้ำอุจูครับ ผมได้นายครับ ขี่ปลาน้อยครับ เดี๋ยวซิมกันครับผม เหยียบสมัครครับ โอ้แสบครับผมดีผมดี แสบอีดี มาเด้อพี่น้องมันทำมากินของกัน ออมมิปลาเค็งน้อยปลาคอน้อยก็มีครับ ทอดปลากระเดือดน้อย รวมกันนี่ครับเขาไปสอนมาครับผม กุ้งเขาก็ขัวสุกแล้วครับ กินข้าวแรงครับกินข้าวแรง สุกแล้วซิมเบิ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง ผมขี่ไปหน่อยอำลำพอดี ครับเดี๋ยววันนี้เขาก็จิตำแตงนะครับบัดนี้ตำแตงครับผม มาเด้อพี่น้องกินข้าววันนี้เลี้ยวเลยได้กับข้าว กินข้าวแลงนำกันครับ วันนี้มีแต่ตากับยายได้กินนำกัน ครับ ตำแตง ครับตำแตง อูปลา อูปลาเข็งน้อยปลาข้อน้อยปลาขี้เดือดครับ นี่ก็ขัวกุ้งครับขัวกุ้ง อ่อมปลาซิมมันก็แซ่บเด้อพี่น้อง ตำแตงก็แซ่บ ขัวกุ้งก็ ใส่รสดีอย่างดี แซ่บ ข้าวเหนียวก็ติบใหญ่ๆครับ ยายว่าหิวข้าวแห้งมัน ให้นำก่อนเลย เย็นๆข้าวเย็น นิดหน่อยไปใส่มันบ่ไม่กิน
ค่ะ
ร้านนั่นแหละ
หิวแล้วหิวแล้ว
เลยพี่น้องวันนี้กินข้าวเลยกินข้าวแลงนำกัน นี่หิวแห้งมีแต่ตากับยายกินสองคน ขัวกุ้งอูปลาตำแตง แล้วตัวครับทำข้าวแลงครับ แซ่บๆพี่น้องอยากให้พี่น้องมากินน้ำเด้อูปลาขมอำลำ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี เงินทองไหลมาเทมาเจริญรุ่งเรืองไปหน้า นะครับเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง คลิปนี้ก็สวัสดีครับ